ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียน ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังอยู่ในบรรยากาศที่เห็นนักเรียนนะคะกำลัง สร้างสัญญาณนะคะผ่าน
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน ปิดพัดลมหน่อย
Jamboard นะของ Google
กดปิดพัดลมให้ป้าหน่อย
นะคะ อย่างเช่นกลุ่มนี้นะคะ
กดกดกดนั่น
กลุ่มเจลล้างมือ
กดปิดพัดลมให้ป้าหน่อย
ตอนนี้ขณะที่กำลังบันทึกนะคะ อยู่ในคาบเรียนที่ เก้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่นักเรียนก็ยังพยายามทำกันอยู่ เนื่องจากว่างานตัวนี้เป็นงานกลุ่มนะคะ ก็นี่ก็คือแบบ ดูจากความพยายามของนักเรียนแล้ว คิดว่างานของกลุ่มน่าจะเสร็จค่ะ ถึงจะมีนอกเรื่องนอกราวบ้างนะคะ ก็คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จอยู่
ไม่เอา
ทีนี้โจทย์คือนะคะ ให้นักเรียนชั้นม สี่ทับสาม นะคะ ที่ทำวิชา ไอ เอส สอง นะคะ นำเสนอเหมือนเป็น ใบปลิวอะค่ะ สำหรับ แจกให้กับคนที่เขาต้องการศึกษาเรื่อง ที่เด็กๆทำใน เทอมนี้ค่ะ ว่า เอ้ย ทำเรื่องอะไรนะ ยังไงนะคะ ก็เหมือนกับเป็น ตัวที่ สรุปสิ่งที่เขาทำนะคะ เป็นการสื่อสารเบื้องต้นนะคะ ก็ลองฝึกให้เขาทำงานกลุ่มนะคะ ผ่านการใช้ Jamboard ของ Google ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ สามารถที่จะลิงก์ไปพร้อมๆกับการใช้ Google Meet นะคะ ตอนที่ กำลังประชุมอยู่นะ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อถึงกันได้ และถึงจะปิดการประชุมไปแล้วนะคะ นักเรียนก็ยังสามารถใช้ตัว Jamboard ได้นะคะ โดยที่การเข้าใช้เนี่ยก็คือตัวนักเรียนนะคะ ถ้าใช้ในโทรศัพท์มือถือก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ โดยต้องมีการโหลด แอปพลิเคชัน Jamboard นะคะ จาก Play Store นะคะ หรือว่า แล้วแต่ละค่ายอะค่ะ ก็แล้วแต่นักเรียนจะใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้ออะไรนะคะ
ไหนรถป้าอยู่ไหนรถป้า
แต่สามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยค่ะ แล้วส่วนในพีซี
สวยไหม
นะคะ นักเรียนก็สามารถ
สวย
ใช้ Jamboard แบบออนไลน์ได้เลยนะคะ เพราะว่ามี Jamboard นี้
เอามาเอามาของป้ามา
อยู่ในตัว เว็บนะคะ
อันนี้ตัวอะไร นี่อะไร หมูหมู
เดี๋ยว นะคะ ก็คงอีกสักพักหนึ่งนะคะ ว่าจะขอนักเรียนไว้อยู่ที่ เก้า นาทีค่ะ ก็คือ เก้าโมง เอ่อ ก็คือ สามโมงนะคะ ครึ่ง ก็คงจะเสร็จ
มาดู
นี่ลองเปลี่ยนกลุ่มบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่มยากันยุงค่ะ อันนี้เป็นที่รายงานตัวค่ะ นี่กลุ่มไดนาโมผลิตกระแสืไฟฟ้านะคะ
อ มสายฟ้า อืม ของป้าของป้า ของหนูหมดเหรอลูก
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มถังขยะนะคะ
ตัวอะไร หยิบไงออกมา หยิบลงมาไว้ข้างล่าง ขยับขยับขยับ หัว
อันนี้กลุ่มคุกคามทางเพศนะคะ
แมวสองตัว ของใคร ของปั้น มีหมูป่ะไหนหมู ไหนหมู หมูกี่ตัว
อันนี้กลุ่ม Beauty Standard นะคะ
หนึ่งสองสามสี่
<laughs> ดูเหมือนนักเรียนจะใส่หน้าคุณครูเข้าไปด้วยนะ
หมูนอน อันนี้อะไร
มีเสียดสีการเมืองนิดนึงนะคะ ตามภาษาเด็กๆนะคะ อ่ากลุ่มนี้นะคะ อันนี้กลุ่ม
แมวทำอะไร
น่าจะเป็นโคมไฟนะ น่าจะเป็นโคมไฟ อันนี้เป็นงานดีไซน์นะคะ คือนักเรียนเนี่ยยังทำตัวชิ้นงานไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ยัง ยังไม่ได้รวบรวมสำหรับคนที่ทำชิ้นงานเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้รวบรวมรูปภาพหรือว่าทำเป็นรูปเล่ม เพราะว่า ไอ เอส หนึ่ง เนี่ยเขาจะเน้นให้เด็กมีความรู้ออกมาละ แต่ ไอ เอส สอง คือการสื่อสารแล้วก็นำการนำเสนอนะคะ ตอนนี้คือครูอยากให้เขาให้เขานะคะ
มาลุกก่อน
ลองใช้อุปกรณ์ตัว Jamboard เพื่อให้เกิดความคล่องตัวก่อนนะคะ ก็คือโจทย์วันนี้ก็คือใบปลิวสำหรับโฆษณาเรื่องที่คุณทำนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ โดยที่ครูก็ให้เขาใส่เลขที่ไว้ที่มุมขวาบนของแต่ละใบนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองดูว่างานที่เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก็
ปานเดี๋ยวเดี๋ยวแตกลูกไม่ต้องไม่ต้องไปจับมันไม่ต้องไปจับ
เดี๋ยวตอนนี้ก็คงจะต้อง ดูนักเรียนไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็เลอะหน่อยนะคะ ก็เฟรมไหนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ลบทิ้งได้ค่ะ แล้วนักเรียนเองก็สามารถสร้างเฟรมใหม่ได้ แต่ละเฟรมก็เด็กๆสามารถสร้าง background หรืออะไรได้หมดเลยค่ะ นี่จะเป็นชื่อนักเรียนนะคะ ตอนลงชื่อเนี่ยโหลงกันคนละสไตล์เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขที่หก อ่า เจ็ด แปด นะคะ เลขที่เก้าอยู่ตรงไหนเนาะ อืม อ่า โอเค อันนี้มาครบนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อืม สามเอ็ด สามสอง สามสี่ โอเคนะคะ ห้องนี้น่ารักค่ะ เขาจะมากันครบเลย เดี๋ยวไปดูตัวเฟรมกันต่อนะคะ ว้าว เริ่มมาเป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะคะ
อืมไว้นู่นไว้นี่ไว้นี่แหละไว้นี่แหละพันหัวลูก
เหมือนจะมีนักเรียนคอยกวนประสาทนะ คอยทำเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องดูนิดนึงว่าเด็กคนนั้นชื่ออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูชื่อนิดนึง อันนบ
คนถอยลูก
มีการใส่ รูปคุณครูด้วยนะคะ <laughs> ยากันยุง เออ
ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาออกมาไม่เอามารถมันของเก่าแล้ว
อ้าวนะคะ ก็ถึงบอกว่าเป็น ทาหรณ์ว่าถ้าผมฟูหน้าไม่สวยนะคะ ก็จะโดนนักเรียนจับแคปเข้าไปค่ะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้แต่ละท่านดูนะคะ ให้เห็นชัดเจนว่าเออเด็กๆ แต่ละเฟรมเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ขอเป็นเฟรมที่ หนึ่งอีกครั้งนะคะ อันนี้คือการลงลายมือชื่อนะคะ เพื่อแบบ เวลามีสอบข้อเขียนนะ เราก็จะได้มีประจักษ์พยานไว้ว่าเนี่ยนักเรียนของเราลายมือแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะไม่สามารถลงชื่อแทนกันได้นะคะ อ่ะ แผ่นที่สองนะคะ เลขที่สิบเอ็ดถึงเลขที่ ยี่สิบนะคะ แผ่นที่สาม เลขที่ยี่สิบเอ็ดถึงเลขที่สามสิบ และแผ่นสุดท้ายนะคะ เลขที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ค่ะ อันนี้มาดูชิ้นงานของเด็กๆนะคะ อันนี้ยากันยุงค่ะ ไม่รู้ว่ามีรูปครูแล้วเนี่ย มันจะกันยุงได้ไหมนะคะ อันนี้กลุ่มเจลล้างมือ อ้าว ครูกลายไปเป็นหัวเจลซะแล้ว
อ่ะปิดประตู
นะคะ อันนี้กลุ่ม คือจะต้องมีคุณครูพัฒนันเป็นโลโก้นะคะ
เบาๆปิดเบา
เพื่อ อาจจะเป็นความเชื่อของเขาว่ามันจะมีผลต่อคะแนนนะคะ
ๆครับ ฝุ่นลูก มันมีฝุ่น
กลุ่มไดนาโมผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ กลุ่ม การคุกคามทางเพศนะคะ อันนี้กลุ่ม Beauty Standard นะคะ กลุ่มเจล อันนี้กลุ่มนี้กำลัง น่าจะเป็นกลุ่มโคมไฟนะคะ โคมไฟจาก ไหมพรมค่ะ บางคนก็เล่นกันอยู่นะคะ อันนี้ก็มันเป็นเหมือนกับว่าแบบ ผู้ใหญ่ทำงานเด็กๆก็แบบใช้พื้นที่เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็จะไม่ดุนะคะ เราก็จะไปเล่นกับเด็กด้วย อ่า ไม่น่าจะใช่นะคะ งั้นก็เดี๋ยวครูขอนำเสนอนะคะ ตัวอย่างการใช้นะคะ Jamboard เพื่อให้เด็กๆได้ทำงานกลุ่มนะคะ ในวิชาการสื่อสารและการนำเสนอค่ะ ค่ะ งั้นเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ